สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูกิฟอีกแล้วนะคะวันนี้ครูกิฟก็จะมาสอนขยำกระดาษเป็นแครอทนะคะ ก่อนนะคะก็จะมีกาวกรรไกร ดินสอไม้บรรทัดกระดาษนะคะกระดาษสีสีส้มตัดเท่า เอ สี่ หนึ่งแผ่นและกระดาษสีเขียวสำหรับทำก้านขนาด สิบคูณสิบห้าเซนหนึ่งแผ่นนะคะ เราก็มาขยำกระดาษกันเลยนะคะขยำกระดาษแล้วแปะเลย แล้วเราก็จะมาจัดรูปร่างนะคะ แล้วแต่นักเรียนพับเลยนะคะ หาให้มันเหมือนแครอท เสร็จแล้วเอากาว เมื่อขยำได้แล้วจัดทรงได้แล้วเอากาวทาค่ะ เสร็จแล้วที่ทำตัวแครอทเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทำก้านขยำกระดาษได้เลยค่ะ ตามยาวเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทากาว ทากาวที่ตัวแครอทนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้เสร็จแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ส่งเข้าลายห้องนะคะ ก็จะได้แครอทน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ